สวัสดีครับวันนี้สสอะไรนะครับ ลูกค้า ตั้งใจมาดูเครื่อง หก เอ็ม หกสิบ เลยเนาะ
ครับผม
เหมือนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับไอตัวตัวเนี้ยคือลงมาใหม่เลยมาจากญี่ปุ่นเลยนะครับอันนี้พี่มาจากจังหวัดอะไรกันครับ
นครปฐมเลยครับตัวเมืองเลย
อ๋อนครปฐมตัวเมืองเลย
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็อันเนี้ยพี่เขาเหมือนเหมือนพอดูจากในคลิปเราเนาะแล้วก็มาจองกับเฮียโกเลยบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวผมจะเข้ามาดูนะถึงแม้เฮียโกไม่อยู่นะครับ พี่เขาตั้งใจมาดูดูดูเครื่องครับอันนี้ หก เอ็ม หกสิบ นะครับติดจากหัว สภาพนี่คือแบบสวยมากคือเอาเขาเอาช่างเอาอะไรมาดูเองเรียบร้อย
ครับเอาเถ้าแก่เอาช่างมา
นะครับ เถ้าแก่มาเอาช่างมานะครับแล้วก็มาดูเองเลยว่าเฮ้ยตัวเครื่องเป็นยังไงอันนี้คือเครื่องยังไม่ล้างไม่ทำอะไรนะครับเดิมๆมา ลองเร่งลองอะไรละ
ลองครับลองแล้ว
ตอนดับเครื่องสะบัดเลยนะครับเดี๋ยวไว้เอาลงตอนเครื่องเครื่องเทสมาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับก็
เพราะผมผมยังคุยไลน์กับเฮียอยู่เฮียบอกยินดีเลยครับไปได้เลย <laughs> ผมยังบอกอยู่
อ่า ได้เลยคือยินดีมากๆนะครับที่ลูกค้าแบบตั้งใจมาดูนะครับก็เดี๋ยวคงเอาเครื่องด้วยแล้วก็เอาเกียร์ด้วยนะครับก็ยังไงวันนี้ขอบคุณพี่มากครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับพี่ขอบคุณมากครับอันนี้เถ้าแก่ด้วย